เอาเลยไหมล่ะพี่ขอป๊าป๊ามาให้น้องเขาบอกว่าชอบคันนี้ครับเขาเลยอยากให้ผมมาปิดดีล
อันนี้เงินเดือน15,000แต่อยากได้ BM อ่ะ
โอ้โหนี่น้องเมย์ไม่ธรรมดานะน้องเนเน่นะน้องเนเน่มีแฟนยังครับ
ยังไม่มี
จริงเหรอเปิดวาร์ปได้เปล่า
ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ
ไม่เอาเหรอไม่อยากให้หนุ่มๆรู้ใช่ไหม
ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ
โอเคโอเคหนูหารถใช้ไปเรียนเหรอ
เรียนแล้วก็ทำงานด้วยกำลังจะต่อมหาลัย
ก็ซื้อ BM แล้วไปทำงานต่อเลย
ทำงานกับที่บ้านค่ะ
ชอบ BM เหรอ
ไม่มีในใจเลยค่ะแค่อยากดูแบบสไตล์ที่ชอบ
ต้องใช้รถเมื่อไหร่ครับ
ปีหน้าค่ะ
ปีหน้าเลยแล้วอันนี้มาดูไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
ตามสบายนะถ้าถูกใจคันไหนขอส่วนลดพี่ได้เลย
ได้ค่ะ
น้องเนเน่ test drive เป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะ
ตื่นเต้นเหรอ
เพราะหนูขับไม่เป็น
เอาเลยไหมล่ะพี่ขอป๊าป๊ามาให้สาวน้อยแบบนี้ไม่น่าเชื่อว่าจะขับ BM นะเนี่ยมาลองดูมาน้องเขาบอกว่าชอบคันนี้ครับเขาเลยอยากให้ผมมาปิดดีล
อันนี้เงินเดือน15,000แต่อยากได้ BM อ่ะ
โอ้โห
เงินเดือน15,000ไงแต่ดูหลักล้านขึ้นอ่ะ
นี่น้องเมย์ไม่ธรรมดานะน้องเนเน่นะคือดาวแล้วให้เขาไปผ่อนเองฝึกให้เขาเป็นคนรับผิดชอบมากขึ้น
ถ้าอยากได้แบบว่ารถดีๆอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีความรับผิดชอบต้องทำงานด้วยพอส่งไปเมืองนอก2 ปีแล้วก็เจ็บตัวแล้วกลับมา
เด็กนอกด้วยเนี่ย
เพิ่งกลับมาจากเมลเบิร์นเมื่อประมาณ2-3 เดือน
เมลเบิร์นเลยเหรออุ้ยนี่หนูไฮโซมากเลยเนี่ยทำงานชดใช้พ่อแม่พ่อแม่ให้เงินเดือน 15,000 บริหารให้ดีนะลูกเงินเดือน 15,000 ผ่อน BM เลยโอ้โห
ปีหน้าจะออกอีกน่าจะมี3คันอ่ะจริงถ้าคุยกันง่ายนี่ดีลกันได้เลยนะ
วันผมซื้อใจพี่ก่อนเนี่ยคันนี้ มาเอาไปเลย100,000เป็นไงบ้างจ๊ะพ่อแม่หนูพี่เคลียร์ให้หมดแล้วน้อง
ว่าต้องดาวเท่าไหร่
พี่บิ๊กขอตัวเลขให้หน่อยต้องดาวเท่าไหร่ผ่อนต่อเดือนเท่าไหร่ช่วยวางแผนให้น้องเขาหน่อยขอทักกับสาวน่ารักหน่อยโย่บ๊ายบาย ไปแล้วครับน้องเนเน่จะได้รถ BMW ไปแล้วเด็กนอกจากเมลเบิร์นเลยนะ